สวัสดีครับ ผมลุงทิศนะครับมื้อนี้ก็ได้ออกมาซองเบิง สวนหมักพริกเนาะครับเนาะสวนหมักพริกของหลานของลำยองนะครับ เป็นสวนที่สองในเขตแถวๆนี้วันเถาะ เพราะว่าแถวนี้เฮ็ดได้บักพริกนี่คือว่ามีสองสวนครับ ตำบลนี่เนาะครับเนาะตำบลน่าเจริญนี่ครับมีสองสวนเท่านั้นที่เฮ็ดบักพริกได้วันเถาะเพราะว่า บักพริกนี่ มันเฮ็ดยากแห้งนะครับ มันเฮ็ดยากแห้งเนาะครับเนาะ นี่ ตัวนี้เพิ่นก็ได้เก็บขาย
ขอทางหน่อยค่ะ
ไปเลยแม่ยหนู <laughs> นี่หนูเราก็เก็บเบิดทุกสวนแหละครับ สวนของสมบังหน่อย เบิดระบ่สวนของสมบังหน่อย
ไม่
โอ้ยังหลายอยู่แม่นบ่
ยังไร
ตัว
ตัวไม่เฮงคักบานมีแตัวหน่วยใหญ่
บ่ ตัวสวนของสมบังหน่อยก็เก็บได้เที่ยวหนึงก็ อยู่ประมาณโอ้หลายเลยครับ ประมาณ เป็น ร้อยกว่าถุงนะครับ ตันกว่าเนาะครับเนาะประมาณเก็บ2 ตันเทื่อเที่ยววันต่อเพิ่นก็เก็บได้เงิน บ่หน่อยนะครับ แต่ช่วงหัวปีนะครับเพิ่นสิเก็บหน่วยเขียวครับในช่วงนั้น หน่วยเขียวโลละ40 บาทเนาะครับเนาะไปเบิ่ง พนักงานเพิ่นเก็บเพิ่นคืออย่างอันนี้เพิ่นเก็บหน่วยสีแดงมันนะครับ หน่วยสุก วันดอกคือช่วงหัวปีนี่เพิ่นสิเก็บหน่วยสีเขียวมันนะครับ เก็บหน่วยเขียว ขายเพราะว่าทั้งตลาดเขาต้องการหน่วยเขียวนะครับ เพราะว่า นี่ช่วงนี้เพิ่นเอาหน่วยสุกนะครับ หน่วยสีแดงนะครับ นี่ คนเก็บเพิ่นก็ดี ประมาณจัก10 กว่าคนนะครับ ประมาณ10 กว่าคนนี่ครับ <coughs> นี่หน่วยมันก็ยังหลายอยู่แต่ว่าใบมันจะออกเป็นโรคแน่แล้วครับเนอกขนาด รักษาดีด้วยครับนี่ ยังเป็นโรคอยากเป็นใบกูดๆนะครับเนอก นี่ครับ ได้จักคู่ละครับ
กำลังมา
กำลังมาบ่ นี่ครับ
มาเล่นตัวประกอบดอกนี่
สาครนะครับ <laughs> เจ้าของรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวรถไถก็เป็นเพื่อนนะครับ เฮ็ดเองสอมเองดัดแปลงเองนะครับ บ่ได้ยากนำไปเฮ็ด ในศูนย์เลยแม่นบ่เฮ็ดเองเบิดเลยเนาะ
เฮ็ดเอง
อ๋อเฮ็ดเองครับ แต่ว่า ผมฮู้มาจากด้านทางอันสร้างตึงผมก็มาแนะนำให้เพิ่นนะครับ แนะนำให้เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นสร้างคือกันมันดอกเฮ็ดเองเบิดเพิ่นก็ดี แต่ว่าบอกน้อยๆเพิ่นก็ เข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างอยู่แล้วนะครับ ดัดแปลงแนวใดนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือบักพริก ตัวที่เพิ่นเก็บนะครับหน่วยแก่เป็นหน่วยสีแดงนะครับ แต่หน่วยก็บ่หลายปานใดเนาะ
บ่
มันเป็น
สิเบิดแล้วล่ะสิเบิดหน่วยแล้ว
มันเป็น ช่วงเล่มเนาะ
เนื้อหน่วยปลายมันแล้ว
หน่วยปลายเพราะว่าตั้งแต่คือช่วงนั้น เก็บหน่วยเขียวคงได้หลายคักเนาะช่วงนั้น
แม่น
แต่กี้เก็บหน่วยเขียวได้หลายคัก ผมครับพนักงานเพิ่น เก็บอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ ใกล้สิแล้วหน่อยๆเนาะ
ใกล้แล้ว
อีกบ่โดนก็ได้แล้วนะครับอีกนิดนึงก็แล้วเพราะว่า
เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง
มันก็สวนก็บ่ได้ใหญ่แห้งนะครับคนเก็บก็เกือบ20คนเนาะครับเนาะผุนเจ้าของเพิ่นก็ย่างอยู่ผุนครับมันกลกัน ย่างเลาะเก็บเอาแบบว่าเขาเก็บไปก็เอาไปห่มกันนะครับ ไปสั่งกิโลอีกรอบหนึ่งวันดอก สั่งเป็นสอบเป็นสอบสอบละประมาณ10โลนะครับเดี๋ยวนี้ถือโลเท่าใดเนาะ
โลจักบาทอ้วน โล20คู่มื้อนี่ถือแห้งลงแล้ว
โลละ มันลงครับเดี๋ยวนี้
ลงแล้ว
โลละ
20เท่านั้น
20 บาทครับ
จากสวนนี่
จากสวนโลละ20แต่ว่า ไปหมอง เพิ่นขายตลาดก็อาจจะแพงกว่านี้แน่ประมาณ40หรือ50นี่นะครับ คันแม่ค้าเป็นมือสองครับมือสามก็ตกบวกเข้าไปอีกเรื่อยๆวันเนาะ ประเภทการตลาดเพิ่นเนาะครับเนาะจากสวน คันจากสวน20แม่ค้าคนแรกเพิ่นก็ไป40แล้วครับ แม่ค้าคนนั่งขายก็ไปแล้ว80 <laughs> เพราะว่ามันเป็นถอดไปนะครับ <laughs> มันจะไปอย่างนั้นนะครับก็มันสิราคาแพงหลายแม่ค้าก็หลายราคาก็เพิ่มบวกขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือการตลาดของเพิ่นนะครับ โต๊ะผุนข้าวโพดด้วยเนาะ
ข้าวโพดเพิ่น
โอ้ข้าวโพดเป็นข้าวโพดแน่เมืองลำต้นมันคือจะเป็นข้าวโพดเม็ดพันธุ์นะครับ คือเป็นข้าวโพดขายเม็ดพันธุ์มัน ก็ แถวนี้เพิ่นมาทดสอบลองปลูกเบิ่งนะครับข้าวโพดเม็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าเพิ่นประกัน ไร่ละ 5,000 บาทมันดอก เพิ่นลงเก็บแต่เช้าไปหน่อยเนาะ
ลงแต่เช้า
โอ้กินข้าวกันแล้วบ่นี่
กินแล้ว
บ่ โอ้ ก็บ่ได้พากินข้าวกันเนาะครับเพราะว่าการสิเก็บแล้วจังกินมันก็สิสวยโพดนะครับสิสวยโพด นี่ครับ ไปเบิ่งด่านทางนี้เนาะครับเนาะ อ้าวแม่ยายกาดคือบ่ปากบ่ติงเนาะนี่เนาะ
ย่านบ่ได้หลาย
<laughs> ย่านบ่ได้หลายว่าซั่นใส่ละได้ยักคู่ละเยอะนี่
นี่ละ
บ่ มาแต่เช้าพุ่นบ่ โอ้ บ่โอ้ มาแต่เช้าพุ่นครับแม่ยายกาดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกัน เนี่ย แม่น้อยได้จักโลล่ะ <laughs> ว้า <laughs> แม่ยายน้อยครับ <laughs> เพิ่นก็ เก็บไปซั่นล่ะครับมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับชาวบ้านสี่แยกเนาะครับเนาะ นั่นก็ว่าล้อมผักแหน่ล้อมหอมแหน่นะครับแล้วแต่ ที่อันนี้เพิ่นก็หมุนเวียนเฮ็ดเรื่อยๆมีพริกก็เฮ็ดแต่ว่าบ่ได้หลายแต่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดซอยกันนะครับเฮ็ดซอยกัน มีงานหม้องใดเพิ่นก็ไปเฮ็ด นะครับ โอ้ใกล้สิสุดแถวแล้วตัวทางนี้ <coughs> ใส่ล่ะ เกต <laughs> คือบ่ปากบ่ติง <laughs> โอ้ย
ตื่นกล่องเลยวะ
ว่าตื่นกล้องบ่โอ้ย กิดหน่อยครับ <laughs> สมกิจ <laughs>
ตื่นกล่องแล้วบ้านนี้
แต่ ว่ามื้อเช้าเอาเสียเอาโทรศัพท์ไปเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่อยู่ครับว่ามาเก็บบักพริกว่าซั่น <laughs> โทรศัพท์ มันลบเองมันเอาข้อมูลลบออกเบิดเลย จังว่าไปกู้ข้อมูลใหม่ ไปอีนางเบิ่งให้อีนางอิหยังอะ
มันโฟมบ่
น้องโฟมเบิ่งให้มันก็เฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดพยายามอยู่มันเฮ็ดบ่อันนี้ <coughs> ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยว่าซั่น
ข้อมูลมันโลภปะติ
มันลบแบบว่าโทรออกโทรเข้าบ่ได้นะ เป็นม่วน YouTube ม่วนหยังก็เล่นได้อยู่ มันคล้ายๆคือยังซิมบ่มีจังซั่นนะมันลบในข้อมูลนี่หยังบุนี่
ก็บ่เคยเฮ็ดด้วยกัน ที่เป็นแนวใดของเที่ยว
เฮาเห็นตัวเฮามามันสมบังหน่อย <laughs> บ่แม่น
จะลองปิดเครื่องเปิดใหม่เด้อเพิ่นว่า
ก็ ปิดเด็ดก็มันก็บ่ได้เพราะว่ามันลบอยู่ในข้อมูลมันก็เที่ยวปิดเที่ยวอันนี้อยู่ นะครับพนักงานก็ดี โอ้ อีกแป๊บเดียวก็แล้วครับนี่ยังอยู่แก่เดียวบัดนี้ ยังอยู่แก่เดียวก็คือสิเบิดแล้วเนาะครับเนาะหุ่นเจ้าของเพิ่นก็หุ่นไปลาดอยู่คอห้อมพุ่นครับเจ้าของเพิ่น
เออแม่อีกอย่างหนึ่งเนาะ มันมีหมองให้อัปเดตอยู่เลยเนาะ เพราะว่ามัน
บางรุ่นมันสิบ่อัปเดตอัตโนมัติ มันจะเป็นแบบว่ายามมาโทรวิดีโอคอลนี่จะบ่เห็นลูกเด้ ต้องโทรเรียก
เขาบอกเขาอยู่ว่าอัป
ลางเที่ยมันโทรไปเองมันในโทรศัพท์มันบ่ได้ล็อกนะเอาใส่ถุงไว้มันไปเองมัน ลบเองมัน
เฮ้ยก็บ่แน่ได้เนาะแพ้ตัว
<laughs>
อืมอันแน่นะ อืม
บัดมันลบในอิหยังดอกมันอีนางว่าอิหยังดอกบ่จักคือกัน ว่าแม่นสิได้เข้าไปหาร้านโทรศัพท์แหล้วมันเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
อืมต้องเข้าไปร้านลองเบิ่ง
เออบ่เดี๋ยวนี้บ่มันได้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่
อืม
มันขึ้นมาเองบ่
บ่แล้วมันก็เฮ็ดกู้ข้อมูลมันมานะ
ให้อีโฟมบ่เฮ็ดให้
บ่อีนางอ่อน
โอ้ยอ่อน
อือ มันก็เฮ็ดโดนเด้เฮ็ดสิได้
ไปไอ้โฟมเนาะไอ้โฟมเฮ็ดบ่เป็น
เออไอ้พวก
โอ้ย
มัน
ผมกำลังเฮ็ดมีโทรศัพท์ปีเดียว
ก็เฮ็ดของมันอยู่เที่ยวปิดเที่ยวเปิดมัน ที่แรกก็ว่าแม่น ซิมมันอันนี้บ่ว่าเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาโอ๊ยบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกมันว่า บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยว่าซั่น ครับพนักงานเพิ่นจักคนเนาะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้เกือบ20คนครับประมาณ18คน นะครับเนาะครับเนาะ ได้จักถุงกาว่ารวมเบิดนี่มื้อนี้ สิได้จักถุงกาว่า
วันที่20 30จงเพิ่นอยู่บ่
ประมาณ30เนาะ30ก็
เที่ยวก่อนก็ยังได้เท่าไหร่
ฮะ
30อยู่ดอก
ได้เท่าไหร่ก็เที่ยวก่อน
23
23
เดี๋ยวได้ดอก30
<laughs> คันราคาดีๆค่าอยู่เนาะ
อืม
นี่นะครับเนาะ เบิ่ง ถ่ายเบิ่งอัน <coughs> นี่ครับสวนมาเยี่ยมสวนเกษตรของลำยองนะครับของร้านบ้านเถาะนี่ล่ะเป็นสวนที่สองในเขตแถวนี่ว่าเถาะเฮ็ดบักพริกเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันก็เฮ็ดยากอีหลีนะครับบักพริกนี่เพราะว่ายาบ่จักสูตรใดตัวสูตรใดนะครับจังสิคุมอยู่ได้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ เพราะว่า แต่กี้ก็ นะครับของ พ่ออัดเนาะครับเนาะของพ่ออัดเพิ่นก็เฮ็ดมาจนอันนี้เดี๋ยวปีในปีนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนะครับมันยากเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเกษตรแนวใหม่บัดเถาะนะครับเนาะ โอ้ พูดครับพญานนท์กำลังมา ครับสอบไปสอบมันครับโอ้สอบนี้หลายโลอยู่ครับนี่
เฮ้ย ของข่อยของไผนั่นไป
ประมาณจักเกือบ20 โลนะครับ
นี่บ่ นั่นน่ะปากมันหมานปากมันบาด
ปลาบนบาน
นี่ครับเนาะเพราะว่าเที่ยวนี้ก็ได้เก็บขึ้นมาเ
นี่บ่ ใส่ ใส่เจ้าคือสิละหลาย
แม่นอยู่บ่
บิดแล้วครับนี่
11 คือนี่ตัวนี้
ครับก็กำลังคิด
ปล่อยไปเลยคือใหญ่ดวงงานเนี่ย
งามอยู่
สาปล่อยไปเลยมันก็ไหลไปเรื่อยอยู่ได้
อืม เลยสุ่มไปเลยเนาะ
มันหาอันใส่สปริงเกอร์นั่นที่ดูเขาไปเบิ่งกันให้เป็นหม่องเป็นหม่องอยู่มันบ่ถือเถิด
นี่ครับกำลังคิดแบบว่า ค่าเก็บนี่จ่ายเพิ่นเป็นโลบ่นาง
สาปล่อยอะหม่องมันแห้งเลย
แม่น
โลเท่าใด
โลละ7 บาท
เพราะว่าเมียเพิ่นน่ะว่า
โอ้ค่าเก็บนี่
ปล่อยไปเลย
โลละ7 ครับ
ปล่อยให้มันใหญ่สายไปเรื่อยๆนะแก้วมันไข่กลัว
คิดเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้โลละ 20 ครับจ่ายผู้ค่าเก็บไปก็ 7 บาท
สปริงเกอร์น่ะบ่ถือหม่องบ่ถือก็บ่ถือ
ยังอยู่ 13 บาทครับ
กูเข้าไปนั่นมันแห้งอยู่ก็มี
แม่ยังอยู่ 13 บาท
ยังอยู่ 13เป็นเจ้าของสวนเนาะครับเนาะนี่
อันแห้งบ่แห้งอยู่ เทิงมันสิถือบ่แห้งก็ปานนั้นเนาะ
ให้เพิ่นเก็บก็โลละ 7 นะครับ
แห้งก่อน
แปลว่าคันโลประมาณจัก30 40นี่ก็เจ้าของสวนก็สิมีกำไรแน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็
นี่
คิดว่า
สปริงเกอร์
เสมอทุนนะครับโลละ 20นี่คิดว่าสิเสมอทุนค่าปุ๋ยค่าน้ำฮดแน่นะครับ
ตุ้ยได้ 4 โล โอ้นี่นะ
นี่เนาะครับเนาะ
อุ้ยเกือบได้อันบ่ได้ฮอดอัน
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึง
นี่ที่นางเท่พุ่งนี่นางใส่เทศกาลมันก็คุณเจ้า
ขาดเท่าใดเขาสิจกใส่ให้ก๋วยเตี๋ยว
ใส่นี่บ่
เออ
ขาดจังได๋ที่จกได้แล้วเนาะขาด 2 บาทเด้อ
<laughs> เออ
แต่นี่มันเท่ไม่ใหญ่นี่
ลุงทิศเด้อ
ขาด2 บาทว่าซั่น
ขาด 2 บาทจะได้เตี๋ยวถ้วยหนึง
นั่น2 บาท เราจะเอาในกระถางสีเดี๋ยวมันงาม
เนี่ย นะครับได้ผู้ละ 10กว่าบาทเนาะครับเนาะ
เอาเรื่องกูนะเทศกันหนด
บ่ว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งว่าซั่นค่าเก็บแต่ว่าก็อยากมาเฮ็ดซอยกันนะครับ
เอาให้ไม่ใหญ่ ของเอาปืนมันได้4 โลครึ่ง
อยากมาเฮ็ดซอยกันเนาะเพราะว่า แล้วก็เป็นคิวของสวนนั่นสวนนี่แบบว่า
เอาป้าหนู
ค่ามันก็บ่หลายดอกครับแต่ว่าเพิ่นก็อยาก
เอามันสิลงกันหนูใส่
ไปเฮ็ดซอยกันนะครับ นี่เนาะครับเนาะ
โอ้นั่งไกลกว่าอยู่
บ่
นี่ขนาดแม่หนูนี่มาแต่บ่ทันแกล้งครับนี่ยังได้บ่หลายเนาะครับเนาะ
เวียนแย่ดากเลย
<laughs> แม่หนูได้จักบาท
ได้60 70กว่า
ได้70กว่าบาทเรามาแต่บ่ทันแกล้งครับ
เมื่อก็เด้อบัด
ได้เงินแล้วเมื่อบ่
เมื่อตัว
ว่า
หยัง
ไปสวนใหม่อีกเนาะ
มันหยังล่ะนี่
นี่นะครับเนาะโอ้
ไปต่อกับไปเด้อเพราะว่ามันได้บาทต่อเป๊ะได้บาทไปสาร